สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝั่งลาวฝั่งไทยผมอยู่กทมมื้อนี้ก็เป็นมื้อฮอดกำหนดเดินทางพี่น้อง เฮาสิไป เอ่อบ้านละหาโคกบ่แม่นบุญอันพระธาตุอุโมงค์เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นบุญ ส่งเหืออยู่ในหนองเหือน้อยนี่แหละบุญส่งเหือน้อย โอ้ย <laughs> คนกำลังเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ บุญส่งเหือน้อยแต่ทีมงานเฮาก็เข้าไปก่อนนะมันก็มี คือเขาไปตั้งเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีรถออกรถเข้าเนาะพี่น้องเนาะไปเตรียมเลยพี่น้องเฮาบัดนี้เฮาก็สิเข้าไปพุ่นละทางละหาโคกไปเบิ่งบรรยากาศ แรงพิเศษสดเนาะพี่น้องเนาะเล่นเล่นดนตรีสดๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปบัดนี้ ขึ้นรถเฮาบัดนี้ เวิบพี่น้องมาฮอดแล้วบัดนี้อ่าทางนี้ มื้อนี้สิบ่ใส่โดมเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่หลังคา มื้อนี้เดี๋ยวเป็น โค้งขึ้นเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเวที ใส่เครื่องเสียงต่อเรียบร้อยพี่น้องแล้วแต่ว่ารอสตาร์ททาพี่ทาน้องนะพี่น้องเนาะ ไปไปไปเลาะเบิ่งพุ่นแล้วเฮาทางน้องไปแข่งเฮือพี่น้องนี่ไปทางนี้ก็ได้ เนี่ยโอ้มีแต่สาวๆเลยนี่ สาวหน่อยสาวใหญ่ ผู้สาวอุ้ยหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ เออนี่พี่น้องนี่มาแล้วเริ่มแข่งเฮือแล้วบ่แข่งแล้วบ่นี่
เซลฟี่เซลฟี่ลูก
ฮะ
เซลฟี่
สาวหยังเกาะ
เซลฟี่งามๆเด้อ
เออบ้านไหนเลยอยู่บ้านไหนเลยนี่
มนุษย์สมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์เนาะนี่ผู้สาวพี่น้องครับนี่มาเที่ยวมาบุญแข่งเฮือ บ้านละหาโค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  มื้อแลงมาพ้อกับหนุ่มเสียงเดือนในมื้อแลงเด้อ ดีเจ อ่าพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยังคอยปล่อยเหือไปพี่น้องโอ้บรรยากาศพี่น้อง มันเป็นลมหนาวลมหนาวๆเนี่ยเดี๋ยวบ่จัก มันเป็นลมหนาวๆหนาว พี่น้องเนาะยังเป็นลมหนาวอยู่ช่วงนี้ เนี่ยเห็นบ่ นี่เป็นลมหนาวอู้ยมาโตลมหนาวแข่งเหือน้ำกัน นี่เลยเรียบร้อยมา นี่แต่มื้อแลงจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ก็ยังพอเอาสักโค้งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แข่งเรือ นะพี่น้องจนได้วิ่งไพ่แล้วมาพายเรือน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เรือสี่หาหาพี่พายเรือประมาณนี้ เรือกำลัง โอ้พี่น้องได้แข่งได้ ได้ ดังไฟพิงเลยพี่น้องมันสาวๆก็มีพี่น้องโอ้ยสาวๆก็มา บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะสดๆ ฝากน้องผมก็มีได้พี่น้องพูนอยู่ใจ อ่ะพี่น้องเนาะมาเป็นกำลังใจให้กัน มื้อนี้มื้อแรกนี่กันพอกับหนุ่มแสงเดือน บรรยากาศในงานพี่น้องโอ้สุด บรรยากาศสดๆเลยเลยพี่น้อง บรรยากาศสดๆเลย บรรยากาศสดๆ พาพี่น้องเลาะไปทางนี้ละสักก่อนพี่น้องเนาะ ทางคุณละ บรรยากาศแคมน้อง
เหมือนมึงแหละเอาเราถ่ายวิดีโอ
<laughs> บ่บ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายดอก <laughs> เออแล้วพี่น้องบรรยากาศพี่น้องให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศสดๆแคมน้องพี่น้องเนาะ อยู่บ้านละห้าโคกนี่แหละมองน้องขางต้นตาลนี่พี่น้องนี่ กำลังมีเหือกำลังสิแข่งกันอีกเหือหลายลำเลยพี่น้องโอ้ย มีหลายทีมนี่แหละ ไอ้ ว่าละหาโคกพี่น้องเนาะ ลมก็หนาวเอาเบิ่งเจ้าแข่งหนาวเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ ส่วนบรรยากาศข้างเบื้องนี้นี่พี่น้องบรรยากาศข้างเบื้องนี้ ก็เป็นห่างห่านแม่ค้าชอบขายมีปลาเป่าปลาโป่งอ้าผู้สาว แน่นอนผู้สาวนี่เนาะ อืมพี่น้อง ยามไปทางนี้ก็สิเห็นเอ่อหนุ่มแสงเดือนพี่น้องเนาะ ลงมาทางนี้ บรรยากาศ อ่าทีมไพ่เฮือเทพทักษิณว่าซั่นพี่น้อง โอ้บรรยากาศมันอยากมันอยากย้อนแสงเลยนะพี่น้องเนาะ อยากย้อนแสงหน่อยจักหน่อยนึง บรรยากาศล้วนๆพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นมาเบิ่งนำกันมื้อแลง แข่งมือสุดท้ายพี่น้องมื้อนี้มือสุดท้ายมื้อเดียวมือสุดท้าย นี่กำลังเฮือกำลังสิมาพี่น้องเฮือกำลังสิมาทางนี้ เดี๋ยวก็สิได้แข่งเฮือ <laughs>
สองเล่มสองลำสีฟ้า และสีแดงสองเล่มสองลำก็ทันรู้ว่าแม่นไผเป็นไผยังหัวเรือสมันเก้เสมอกันฮอดจุดที่หนึ่งฮอดจุดที่สองจุดที่สามกำลังกู้กี้สูสีสูสีกำลังคุดกำลังไงกำลังงอดเบอร์ที่สองเบอร์ที่สองเบอร์ที่สองคอสโซคอส
โอ้ยเสมอ คู่ที่สองพี่น้องเอ้ย
สองลำนี้บ่มีไผมีไผเด็ดเลยบ่มีไผต่ำบ่มีไผดีระวังหัวสองหัวสองก็คือเรือดีแล้วแต่จับพี่น้องครับบัดหัวอยู่ในเสื้อสีฟ้าอยู่เบื้องฟ้าตอนทับในกินสองใส่เสื้อสีแดงตอนนี้หัวหาตำรวจจะดีไฟแดงแค่ดีนะของคือหัวตอนนี้เพื่อแก้ยี่บ้าของคือเจ็ดจุดสองแค่จุดสองจุดยี่บ้าแค่จุดสองยี่บ้าหัวหาห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออ
เข้าเส้นชัย
บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนค่ำๆ บรรยากาศตอนค่ำๆอันนี้พี่น้องเนาะหลังจากลงไปอยู่ในเหือก็โดนเติบไปเบิ่งเหือมาเบิ่งทางเวทีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้ใส่โดมเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่หม่องนี้บ่ได้ใส่หลังคานี่สิใส่แต่ตัวนี้ ใส่แต่ไฟแสงสี นะพี่น้องเนาะหนุ่มแสงเดือนพี่น้อง ไฟแสงสีเครื่องเสียงโอเคได้ปีนี้ <laughs> สร้างแปร นะพี่น้องเนาะมื้อแลงกะมาม่วนมาซืน <laughs> มื้อแลงนะพี่น้องเนาะโอ้ยน้องเฮา สี่สิบแปดดอก นะพี่น้องเนาะวัดเทค เนี่ย ก็อยู่ในนี่แหละอยู่ในงานนี่แหละนะพี่น้องเนาะ ก็ว่าอยากให้พี่ให้น้องมาเล่นน้ำมื้อแลงมันบุญช่วงเฮือเท่านั้น คือพาไปนั่นแหละพี่น้องกำลังม่วนเลย <laughs> เออ กำลังม่วนนะพี่น้องเนาะลงไปทางนั้นก็ได้ก็เลยพาพาพี่พาน้องมาทางนี้ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่บนเวทีบัดนี้บนเวที มื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ มาจ้าจิโจยนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นนำกันเด้อ มื้อแลงก็มานำกัน มื้อแลงนี่ ก็อยู่พี่ละทางหนุ่มแสงเดือนพี่ละพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ ก็ขอขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนบ่ว่าฟังลาวฟังไทยนะพี่น้องหนาวมื้อนี้ นะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าฟังลาวฟังไทยผู้ที่กทมหรือผู้ที่ต่างประเทศหนาวแห้ง <laughs> หนาวบ่ได้ทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี
Exact.